สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าขอแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ รถกระบะทรงดีๆนะคะ ราคาประหยัดหลักหมื่นเท่านั้นถ้าสามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ Chevrolet Colorado สองจุดห้า ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถกระบะมือสอง ปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ดีเซล common rail ค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ขับดีอัตราการเร่งดีและประหยัดทนทานด้วยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ขับทางไกลได้สบายวิ่งได้สะดวกนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายนอกสีเดิมๆ เล่มเอกสารมีให้ครบๆเลยด้วยนะคะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ เบาะยังสวย แผงประตูยังเดิมอยู่เลยค่ะทุกท่าน แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มกันไหมเอ่ย มีเล่มครบ รถสภาพพร้อมใช้ อยู่ที่วังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ สนใจทักคุยรายละเอียดหรือว่านัดดูตัวจริงนะคะ โทรได้เลยค่ะ ตามช่องทางการติดต่อส่งคำอธิบายเพิ่มเติม แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ